คำว่าหนทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ภาษาฮิบรูคำว่า พระองค์ทรงเป็นทางนั้นนะครับทางนั้นหรือ the way ภาษาอังกฤษภาษาฮิบรูใช้คำว่า ha derek นะครับ ha derek มีคำว่ามีตัวอักษร he นะครับ he นะเป็นใส่มาเพื่อให้คำว่า derek เนี่ยเป็นคำนามนะครับเป็น คำเฉพาะเจาะจงว่าเป็นหนทางที่ เป็นหนทางเดียวเท่านั้น ฮานะครับตัวเฮนี่หมายถึง พระคุณของพระเจ้า นะตัว ดาเลต หมายถึงประตูนะครับหรือหมายถึงหนทางก็ได้นะเห็นไหมฮะคำว่า the way คำว่าหนทางนะมีคำว่าหนทาง ซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับ และมีตัว rash ซึ่งแปลว่าศีรษะหรือแปลว่าหัวหรือแปลว่าองค์พระเจ้าก็ได้นะครับ พระเจ้าทรงเป็นศีรษะของเราทุกคนนะ แล้วก็มีตัว คัฟนะครับตัวคัฟเนี่ยมีสัญญาเป็นความหมายถึงฝ่ามือนะครับ หมายถึงว่าเราทุกคนเนี่ยเดินอยู่ในหนทางของพระเจ้า อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้านำเราอยู่ นะครับพระองค์ทรงเป็นทางนั้น นะจริงๆแล้วพระเยซูพระองค์ทรงพระนามในพระคัมภีร์เดิมนะครับพระเยซูทรงพระนามว่าทรงเป็นพระกรของพระเจ้าหรือพระหัตถ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นคำว่าหนทางนั้นมีคำว่ามือของพระเจ้าอยู่ด้วยหมายถึงพระเยซูนั่นเองนะครับโอเคต่อไปเรามาดูคำว่าอับบานะครับ พระเยซูพูดถึงเรื่องพระบิดาเนาะเยอะเลยครับพระบิดาทรงอยู่กับเราพระบิดาทรงใช้เรามาพระบิดา นะฮะเรามาดูคำว่าพระบิดานะครับพระบิดามีคำว่า มีตัวอักษรอเลฟเบตแล้วก็อเลฟนะครับ ทำไมต้องมีอเลฟ2ตัวนะฮะอเลฟหมายถึงศีรษะหรือหมายถึงหัวหน้านะครับเบตหมายถึงบ้านนะครับ เจ้าของบ้านหรือหัวหน้าของบ้านเนี่ยหมายถึงใครครับคุณพ่อไง พ่อเป็นหัวหน้าของบ้านถูกไหมครับแต่คำว่าอับบาเนี่ย ไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันมีอเลฟ2ตัว นะครับพระเยซูตรัสว่าอะไรครับกับเราพระองค์บอกว่าพระบิดากับเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าอาบาเนี่ย หมายถึงพระเยซูด้วยนะครับพระนามของพระเยซูในพระคำอิสยาห์พี่น้องจำได้ไหมครับ พระคำอิสยาห์บอกว่าจะมีผู้หนึ่งเกิดมาเพื่อเราพระนามของพระองค์จะทรงพระนามว่าพระบิดานิรันดร์แสดงว่าพระเยซูกับพระบิดานั้นเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าอาบานะ มี หัว มีเจ้าบ้านนะครับ มีเบธเป็นบ้านมีเจ้าบ้านสองคนคือพระบิดาและพระบุตรเคลียร์นะครับ เห็นภาพไหมฮะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและอีกคำหนึ่งฮะคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ รูอาคฮาโคเดชนะครับรูอาคฮาโคเดชแปลว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ วิญญาณนะครับคำนี้นะ หมายถึงลมก็ได้นะครับหมายถึง ลมหมายถึงจิตวิญญาณนะครับและ ฮาโคเดชแปลว่าบริสุทธิ์หรือว่าถูก แยกออกมาเพื่อเป็นส่วนบริสุทธิ์เพื่อออกมาจากโลกนี้เพื่อเป็นส่วนที่ บริสุทธิ์สำหรับพระเจ้านะครับรูอาฮาโคเดชนะครับเห็นไหมฮะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามาเพื่อแยกเรา ออกจากโลกนี้เพื่อเปลี่ยนเรา นะครับให้เราบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า ผมเคย สอนพระวจนะของพระเจ้ากับน้องคนหนึ่งนะครับ ผมถามเขาว่า ระหว่างพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ลงมาสถิตในวิหารของพระเจ้า นะ วิหารของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ได้ด้วยตัวเองไหมครับ เขาถามเขานะน้องก็บอกว่า พระเจ้าเนี่ย พระเจ้าต่างหากที่บริสุทธิ์วิหารไม่ได้บริสุทธิ์ด้วยตัวมันเองนะเมื่อพระเจ้าลงมาสถิตอยู่ในพระวิหาร พระเจ้าผู้ซึ่งบริสุทธิ์ได้กระทำให้วิหารของพระองค์นั้นพลอยบริสุทธิ์ไปด้วยนะครับนี่คือเหตุที่ว่าทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าถูกส่งมาอยู่ในชีวิตของเราเพื่อให้เราเอง บริสุทธิ์ ไม่ใช่ด้วยการกระทำของเราเองแต่ด้วยการเจิมด้วยการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเมื่อพระองค์มาสถิตอยู่กับเราพระองค์เปลี่ยนเราให้บริสุทธิ์ พี่น้องเห็นภาพไหมครับ โอเคประมาณนี้นะและมาดูคำว่าพระผู้ช่วยนะครับไม่มีภาษาอื่น กำกับนะฮะ มีตัวอักษรนี้คำว่าพระผู้ช่วยนะครับ หรือผู้ช่วย the helper พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยนะครับ มีอายินนะครับทั้งหมดนี้อ่านว่า อะเซร์ อะเซร์แปลว่าพระผู้ช่วยนะครับ มีอายิน มี ตัวอักษรนี้นะฮะ ซายินและตัวอักษรรัชนะครับทั้งหมดก็คือพระผู้ช่วยเนี่ยเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาพระองค์มีอะไรครับหนึ่งพระองค์มีตานะ ตัวอายินนี้หมายถึงดวงตาครับ พระองค์มีตานะและ ซายินตัวนี้หมายถึงดาบหรือหมายถึงอาวุธก็ได้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็น พระแสงหรือเป็นดาบ ของพระเยซูคริสต์ พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับพระวิญญาณ คือดาบของพระเยซูคริสต์นะครับ และทรงเป็นศีรษะด้วยพระองค์มาเพื่อปกคลุมอยู่เหนือผู้เชื่อทุกคนนะครับพระองค์มี ดวงตาพระองค์เป็นดังดาบ และพระองค์มาปกคลุมอยู่เหนือผู้เชื่อเห็นไหมครับนี่คือความหมายของคำว่าผู้ช่วย นะครับเห็นไหมฮะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามานะครับเพื่อสำแดงการช่วยเหลือของพระเจ้ามองจับตาผู้เชื่อทุกคนอยู่ช่วยผู้เชื่อด้วยอะไรครับด้วยดาบของพระองค์มีดาบด้วย เห็นไหมฮะ